ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเอ็มในช่อง four M Channel และนี่ก็คือเกม Apex Legend Mobile ครับ เป็นอีกเกมนะครับที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยเกมแนว Battle Royale ชื่อดังอย่าง Apex Legend Mobile ครับ จะเปิดให้บริการทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ภายในปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จริง ๆ ก็เปิดมาก่อนแล้วแหละ แต่ว่าจำกัดประเทศในการเข้าร่วมครับเดี๋ยวผมก็ยังดื้อนะครับไปหา วี พี เอ็น โหลดมาเล่นนะครับในเซิร์ฟสิงคโปร์บอกได้เลยว่ามันเล่นจนลืมเวลานอนเลยเลยครับ
Have to roast.
ร้านเติมเกมที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นร้าน Over Top Up สิครับผม ใครที่สนใจเติมเกมก็ต้องร้านนี้เลย Over Top Up บริการทุกเกมมือถือนะครับ ไปใช้บริการกันได้ แอดไลน์ at over underscore top up หรือว่าไปที่แฟนเพจได้เลยครับผม และนี่ก็คือภาพสเปคขั้นต่ำที่เราสามารถเล่น Apex Legend Mobile ได้ครับ อันบนเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ Android นะครับ อันล่างก็จะเป็นในส่วนของ Apple นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองเช็คกันดูนะ อ่า อย่าง iPhone ก็เป็น หก เอส นะครับ หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ Android นะครับเป็น Snapdragon สี่สามห้า ครับ อื่นๆเพื่อนๆก็สามารถเช็คดูกันได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมคร่าวๆกันก่อนเลยนะกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จ๋าๆเลยแล้วกันนะครับ เกม Apex Legend Mobile นะครับจะมีโหมดอยู่ สอง โหมดหลักๆด้วยกันนะครับนั่นคือ Battle Royale แล้วก็ Multiplayer ครับ Battle Royale เนี่ยนะครับก็จะมีโหมดต่างๆ แทรกเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็จะมี สอง map หลักๆ ด้วยกันนะครับนะตอนนี้ก็คือมี World Edge แล้วก็ King Canyon อีกอันนึง แต่ว่าตอนนี้เกมมันเอาออกไปนะครับ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือ Quick Battle Quick Battle ก็คือเอ่อจะทำให้วงเนี่ยครับในแผนที่มันเล็กลงก็จะเจอกันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือโหมดแบบจบเร็วนะครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็คือ Multiplayer ครับ Multiplayer ก็จะมีอยู่ สอง หมวดย่อยลงมาก็คือ Team Deathmatch นะครับ แล้วก็ Arena นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเวลา ห้า นาทีที่จะเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆครับ Team Deathmatch ก็คือจะรวมผู้เล่นหลายคนนะครับอยู่ สอง ฝั่งด้วยกันนะครับ ฝั่งละ หก คนนั่นเอง ใครที่ฆ่าตามสกอร์ที่กำหนดก่อนก็จะชนะนะครับ ก็คือ สามสิบ ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ Arena ครับ Arena ก็คือจะแบ่งออกเป็น สอง ทีม ทีมละ สาม คน ใครที่ฆ่าฝั่งตรงข้ามหมดก่อนก็จะชนะนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีเป็น Tutorial นะครับ แล้วก็มีเป็นแบบฝึกแบบอย่างอิสระ แล้วก็เป็น rank ครับ rank ตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ ก็รอเล่นตอนที่ rank มันเปิดทั่วโลกละกันนะครับ ค่อยไปเล่นในตอนนั้น ตอนนี้มันเพิ่งจะปิดไปไม่นานนี้เองนะครับ ทางด้านล่างซ้ายนะครับเพื่อนๆ โหมด เอฟ พี พี แล้วก็ ที พี พี คืออะไรนะครับทางด้านล่างซ้ายนะ เอฟ พี พี คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ที พี พี คือมุมมองบุคคลที่สามครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่ามุมมองแต่ละมุมมองเนี่ยเป็นยังไงนะโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในโหมดมุมมองบุคคลที่สามนะครับ ในโหมดฝึกอย่างอิสระนะครับ คือจะให้มาดูแอนิเมชันนะครับว่าในเกม Apex Legends Mobile เนี่ยนะครับตัวละคร Movement ต่างๆนะครับ อาจจะไม่เหมือนใน Apex พี ซี นะครับ เพราะว่าท่วงท่าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมใน Apex Legend Mobile นะครับ เวลาที่เราเลือกโหมดไหนไปแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเลือก FPP นะครับ หรือว่าเอ่อมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง แบบนี้ครับ ถ้าเราเลือกเข้าไปใน Battle Royale หรือว่า Multiplayer แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนเป็น Third Person หรือว่ามุมมองบุคคลที่ สาม ได้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกมุมมองบุคคลที่ สาม แล้ว เราสามารถเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ได้ทุกเมื่อครับ ปุ่มจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับ แล้วแต่คนว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ ผมวางไว้ตรงด้านล่างซ้ายนะครับ แบบนี้ อ่า มุมมองบุคคลที่ สาม คือมันสะดวกมันง่ายดีมัน casual มันเล่นง่ายนะครับ ตรงที่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ครับ แบบว่าเราหลบอยู่ตรง corner อะไรอย่างเงี้ยครับศัตรูก็มองไม่เห็นเราเราสามารถมองเห็นศัตรูได้ แต่ถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับมันก็จะแบบนี่เลยฮะตันเลยฮะไม่เห็นเลยมันต้องเอาตัวออกไปเลยนะครับไม่มีการเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวานะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เอ่อชอบแบบไหนก็เลือกเล่นได้นะครับเพราะว่ามันจะมี rank ทั้งมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็มุมมองบุคคลที่สามด้วยครับผมอ่าก็แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหนแต่ส่วนมากก็เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันนะครับเพราะว่ามันมันเล่นยากมันดูเซียนดีอะไรประมาณนั้นฮะ <laughs> นะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ในโหมดนี้นะครับเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะเอ่อปรับเปลี่ยนนะครับค่าความเร็วของมุมกล้องได้เวลาที่เรายิงปืนนะครับมุมกล้องอาจจะเร็วช้ายังไงก็มาปรับตรงนี้ได้ครับแล้วแต่ scope ด้วยครับปรับได้เยอะมากๆเลยเกมนี้จะมีท่าทางนะครับมี emotion เวลาที่เรากดอย่างเงี้ยครับมันก็จะแสดงท่าทางออกมาบางท่าเราสามารถหลบกระสุนได้ด้วยนะครับ เออในนี้จะมีหุ่นฝึกให้เรายิงด้วยนะครับก็มันจะมีโหมดง่ายกลางแล้วก็ยากนะครับจริงๆก็เข้ามาในนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับก่อนที่จะเล่นมันเหมือนเป็นการ warm ก่อนนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ฮะตัวละครในเกมที่ผมเล่นตอนที่มันจำกัดประเทศนะครับมีแค่ เก้า ตัวละครเท่านั้นมีแค่เก้า Legend นะครับตัวที่เล่นบ่อยๆเลยก็จะมี Octane มี Wraith แล้วก็ Pathfinder ครับบ่อยสุดก็น่าจะเป็น Wraith แหละครับเพราะว่า ตัวนี้คือโอ้โหได้ทุกอย่างมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็น skin banner ครับโหเรียกได้ว่าครบเลย นะครับคือเล่นเล่น Wraith บ่อยมากๆเลยครับคือมันเป็นตัวที่เอาชีวิตรอดได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยมันจะมีท่าหนึ่งที่เราวิ่งเร็วนะครับโดยที่ศัตรูไม่สามารถที่จะยิงเราได้เลยครับก็สามารถเอาชีวิตรอดได้นะครับรวมถึง Octane Octane ก็มีท่าวิ่งเร็วมีกระโดด Pathfinder ก็มีเอ่อสลิงนะครับเอาไว้โหนอ่าก็แล้วแต่ความชอบว่าชอบตัวไหนครับผมชอบเล่นตัวที่แบบสามารถเอาชีวิตรอดโซโล่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แต่ละตัวละครนะครับมันก็จะมี perk ของมันนะครับในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวมาลงลึกกันทีหลังนะครับว่าควรเอาอะไรยังไงมาดีบ้างแต่ละตัวนะครับตัวเกมจะมี Battle Pass ครับ Battle Pass ตัวนี้ครับก็จะแจกปืนเยอะมากๆเลยครับจริงๆ Battle Pass มันต้องเสียเงินนะครับแต่ก็ไม่ได้จ่ายแพงเท่าไหร่นะครับระยะเวลาของ Battle Pass เนี่ยจะนานมากๆเลยครับคือคนไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็สามารถที่จะทำแบบเลเวลสูงๆได้คือผมมีเวลาเล่นแค่หลังเที่ยงคืนเท่านั้นก็สามารถทำมาแบบเกือบเลเวลหกสิบแล้วอะไม่ได้เล่นทุกวันด้วยนะครับอืมเออเสริมนิดนึงในเกมนี้ครับโหมด rank เนี่ยเราไม่สามารถเล่นตลอดเวลาได้นะครับโหมด rank เราสามารถเล่นแบบจำกัดเวลาอย่างเช่นเจ็ดโมงแปดโมงเอ่อสักเวลาหนึ่งเลยครับผมจำไม่ได้ก็คือเล่นจนถึงประมาณห้าทุ่มนั่นเองครับเล่นจนถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับหลังเที่ยงคืนเล่นไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยอ่าผมก็เลยแบบ rank ยังไม่ค่อยสูงมาก นะครับอ่าในส่วนตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับ มี rank มีอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มีเอ่อ perk patch นะครับ ก็คือเมื่อเรา level up นะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ก็เอาไปเปิดสุ่มกันได้นะ เอาเงินไปซื้อของได้นะครับ ก็ตามสะดวกเลย อันนี้ก็เป็นประวัติการเล่นนะครับที่ผ่านมานะครับ อืม เอาประมาณนี้ แล้วก็ตัวเกมก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ ให้เราทำนะครับ ก็แบบพวกแจกปืนแจก skin ครับ ค่อนข้างแจกดีแจกเยอะมากครับ มีหลายกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นภารกิจของ Battle Pass นะครับ แล้วก็ shop ครับเพื่อนๆ shop แน่นอนก็มันจะมีกาชานะครับ แล้วก็มีในส่วนที่เราสามารถซื้อได้เลยนะครับ กาชาก็สุ่มก็ลุ้นๆดีนะครับ สนุกสนุกดีนะครับ เนี่ย common pack ซื้อนะครับใช้เก้าสิบตัวทองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเงินที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเอามาซื้อของในนี้ได้ครับ ซื้อสกง skin อะไรแบบนี้ครับนะครับซื้อปืนได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะ โอเค เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ารูปแบบการเล่นเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับคร่าวๆ โอเคไปกันอ่าโอเคครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับเราก็จะเลือกตัวละครเนาะเราไม่สามารถเลือกซ้ำกันได้นะครับ แล้วก็ในมือถือเราสามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถปิดได้ด้วยเผื่อใครแบบรำคาญนะครับผมอ่ะโอเคไปโดดร่มอ่าแล้วก็เลือกสกง skin อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นับเวลาถอยหลังห้าวิอ่าหลังจากนั้นก็รออะไรครับ โดดเลยสิฮะไปสาม สอง หนึ่งจัมปึ๊บลง Capital City ละกันไปครับผมไปเลยเพื่อนๆ ลงตรงนี้นะตึกตรงนี้คงไม่นัวมากเกินไปนะครับอ่ะไปไปไปเราต้องแบบว่าก้มแล้วก็เงยขึ้นก้มแล้วก็เงยขึ้นนะมันจะแบบว่าลงเร็วขึ้นนะครับ จริงๆก็ไม่รู้ว่าในมือถือทำได้ไหมแต่ก็เชื่ออย่างนั้นนะครับเอาไปไปไปลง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 ฟึบยืดอ่ะติดอ่ะกึดอืมเฮ้ยเจอปืนอะไรบ้างวะเฮ้ยออกเทสนี้กูไปแล้วกูไปก่อนแล้ว ไปหาปืนตึกอื่นก่อนอันโดดไป โดดไป ตึกนี้มีอะไรบ้างไหนดูซิมีอะไรบ้างไหมมีสามศูนย์หนึ่งป่ะเฮ้ยเจอลูกซองอ่าเจอลูกซองลูกซองรัวปึ๊บปึ๊บไม่โดนว่ะไม่อะไรไปหาปืนอื่นต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะเพื่อนนะไปเก็บ light ammo ไปก่อนเผื่อเจอสามศูนย์หนึ่งนะครับปืนโปรด อันนี้เป็น Arc Star โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เจออะไรบ้าง เฮ้ย ได้ยินรอยเท้า เออเกมนี้มันจะเห็นเท้านะครับ มันจะเห็นเท้าเห็นเสียงกระสุนปืนนะครับ แบบว่าเออมีเรดาร์ขึ้นอะไรเงี้ยครับ โอเค ได้ Flatline มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูออกเทนเมื่อกี้ซินี่ไงมีรอยเท้านะครับผม เอออยู่ข้างล่างบอกว่า เฮ้ยเจอเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโหสลิงสไปเดอร์แมน <laughs> Pathfinder นะครับผมปับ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 ล่วงไปตีฮะ โดนเพื่อนเรายิงนะครับผมก็กด finish ไป คือเอา perk อันนี้มาครับ เวลาที่เรากด finish เนี่ยมันก็จะได้เลเวล evo evo เกาะนะครับ เกาะมันจะเพิ่มเลเวลนะครับ จากเมื่อกี้เห็นไหม จากสีขาวขึ้นเป็นสีฟ้าแล้วนะครับเอาโอเค เหมือนว่าออกเทนเมื่อกี้มันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมนั่นไง เพื่อนสแกนละ ขึ้นไปดูสิ ขึ้นไปดู ขึ้นไปดู เอ้ย ได้แม็กมาว่ะ เปลี่ยนแม็กก่อน ไปขึ้นไปดู ลูกซองดีกว่ามั้งเนี่ย ลูกซองดีกว่ามั้ง ผมว่าน่าจะเจอจ่าจ่า เพื่อนยิงอยู่น่าจะน่าจะเอ้ยนี่ไงปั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 งโอ้ยิงยิงแล้วยิงยิงแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนโดดมึงโดดปุ๊บอ้าวล่วงก่อนซะแล้วโป๊ะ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 โอเคแอติสครับเฮ้ยวิ่งมาจากไหนบอลน้ำโอ้ เอาเอาเอาปืนปืนเอาปืนเอ้ยยิงปะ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 เฮ้ยเอาเพื่อนได้คิวเอาโอเคเปลี่ยนปืนหน่อยดีกว่าลูกซองคงไม่เหมาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา Flatline ไว้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใครมาวะนะวิ่งมาแล้วเดี๋ยวก่อนเติมกระสุนก่อน โอเคเพื่อนเก็บเรียบร้อยอะไรวะเนี่ยสเปะสปะมากมายเลยจริงๆเลยเชียว <laughs> อยู่ไหนกันหมดนะไม่มีในเมืองเลยอยู่ถ้าอ่ากากบอทมาครับผมอันนี้ถ้าเออเรายิงลงมาเนี่ยมันก็จะมีของนะครับแนะนำว่าให้ยิงตอนมันเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับผมอ่าแบบนี้ครับ ยิงปั้ง ลงมาอ่ะอ้าว เอ้ยมันอยู่บนสะพาน โถ่เอ้ยขึ้นยังเอ้ยใครยิงวะ โอ้อยู่นู่นตั้งไกลโอ้เกาะกูหาย โดนกูนี่ไงนี่ไงกูตาเหี่ยวนะเว้ยยิงโดนไปดิหนีไปดิ หนีไปดิเติมเลือดก่อน <laughs> เติมเกาะก่อน เออเพื่อนกำลังลุยอยู่ครับตอนนี้ อ่ะใครยิงใครยิง เพื่อนเรายิงล่วงล่วงไปแล้วหนึ่งคนครับ ยิงล่วงไปแล้วไปเติมหน่อยดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มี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 คนนึงมีคนนึงไอ้ปืนเอาปืนหายยิง แล้วปืนนี้มันนิ่งมากเลยนะจริงๆผมชอบมากยิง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 โอเค ลุยต่อลุยต่อ ร่วงหมดแล้วเหรอเหลือตัวเดียวเหรอ เอ้ยมันน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งเปล่า เออเพราะว่าตัวนี้มันน็อกดาวน์อ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกันนะ น่าจะมีอีกอ่ะ น่าจะมีอีกน่าจะมีอีกเดี๋ยวน่าจะโผล่มา อ่ะช่างมันโดของกันก่อนเลยแล้วกันนะโดดิโดไปอยู่ในหน้าอีกตัวหนึ่งหายเออจ้านี่ไงฉันได้ยินโอ้ยโหมาเป็นแก๊งเลยเนี่ยสามคนเพื่อสแกนเจอ เอาละ Flatline พร้อมบวกเฮ้ยนี่ไงหุ่นอีกตัวหนึ่งตึ๊ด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 นี่ไงอีกตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีแก๊งหนึ่งฮะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเกาะ อี โอ เป็นสีม่วงแล้วเอาดิลุยต่อ ลุยต่อไปครับ ยิงยิงยิงโอ้โหยิงลมยิงลม เอ้ยได้อยู่น้องดาวไปตัวนึงไอ้ตัวนี้วิ่งไปไหนเนี่ย <laughs> เออลืมบอกไปเพื่อนๆบางทีเราอาจจะเจอบอทแบบนี้นะครับก็จะวิ่งโง่ๆแบบนี้แหละนะครับบางทีเจอคนบางทีเจอบอทนะครับมันมันค่อนข้างที่จะวิ่งโง่ไปนิดหนึ่งนะครับนี่ก็เหลืออยู่สี่ทีมสุดท้ายสิบสองคนสุดท้ายวิ่งไปดูนี่เหมือนจะมีคนเปิดวอลคีย์เฮ้ยนี่ไงเพื่อนมีคนเปิดจริงด้วย เออเฮ้ยจะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้กูตั้งตัวเออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้เรื่องกูจะหมดเรื่องกูจะหมดเรื่องกูจะหมดแล้ว เอาระเบิดไป Octane มึงอยู่คนเดียวเรียบร้อยเพื่อนกูยิงแม่นที่หายเลยว่ะเออบบบบบบร่วงไปเลยติครับผมเปลี่ยนเกาะก่อนนะเกาะไม่มี โอเคโอ้เกาะม่วงก็ยังดี อืม คือไปดูนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันใกล้ตายแล้วมันน่าไปเติมเลือดก่อนอะชัวร์เลยอะเฮ้ยเมื่อกี้อะไรกล่องทองปะ เห็นปะนี่ไงเออนี่ไงนี่ไง มีอะไร ไม่มี โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนนำไปเลยเพื่อน อยู่ไหนวะ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเพื่อนล่วงไปแล้ว เพื่อนล่วงไปแล้วไหนวะมองไม่เห็นว่ะตัวนี้มันบังอ่ะเอ้ยนี่ไงยิงโดนอุ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหจิตสัมผัสกู <laughs> โคตรจิตสัมผัสเลยเอ้ยสโมกอยู่ใช่ไหมชุบเพื่อนหน่อย จิตสัมผัสสุดๆเอ้ยเอาล่ะสแกนโผล่มาจิตสัมผัสรอบที่สองปอบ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 เอ้ย โดนโดนโดนชิบหายแล้วมันก็เห็นเราเพื่อนยิงหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน โอ้มึงคนหรือนารูโตะเนี่ยเข้าไปในสายหมอกอือหือ คนหรือนารูโตะ อ่ะเติมก่อนเติมก่อนชิบหายแล้วฟันหมด ฟันหมด ยิงยิงมัน โอ้โหมึง มึงอึดจังวะเออล่วงไป มันน่าจะล่วงเพราะว่าไอ้ไอ้นี่นะเนี่ยวงบีบแน่นอนเลย โอเคกด finish ไป ปั๊มหน้าไหม้เขาให้อ่าชุบเพื่อนก่อน ไอ้ หรือว่าจะไม่รอดซะแล้วเฮ้ยใครยิงวะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เติมเลือดก่อนโอ้โห med kit รอแป๊บนึงเพื่อนห้าวินะอึดใจไว้อึดใจไว้ไอ้นั่นอย่าเพิ่งยิงนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปครับเพื่อน เพื่อนขึ้นมา เพื่อนขึ้นมา อ่ะอ้าวอีแม่งยิงเพื่อนกูมึงมึงโดนกูยิงเพื่อนกูเหรอโดน วื้อปุ๊บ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 โดนแน่นอน ไหนไหนเฮ้ยไปแล้วเหรอ ไหนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเกาะทองจิ๋วหายแล้วเกาะทองด้วย โดนโดนหัวไปดิเข้าหัวไปดีเข้าหัวไปดีเรียบร้อยเพื่อนตาย ไปชุบเพื่อนแล้วกันนะโอเค มาแล้วเพื่อนจ้า ลงมาอ่าโอเคก็จะมีเครื่องบินเรียกเพื่อนเราลงมานะครับเติมเลือดสักนิดนึง เหลืออยู่เอ้ยเหลืออีกทีมเดียวนี่หว่าเหลือเรากับอีกทีมนึงนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อืม อยู่ไหนวะหาก่อน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเสียงปืน เสียงปืนไหนวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเฮ้ยยิงจากตรงไหนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมีรอยเท้ามีเสียงเท้ามีเสียงเท้าข้างล่างปะจะขึ้นมาเหรอ อยู่ไหนวะ ไหนวะตรงสะพานปะ อยู่ไหนวะโอ้โหเสียงเต็มเลยด้าเต็มไปหมดเลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาใช้สมาธิก่อนนะ ไอตัวพิษเมื่อกี้ไปไหนละเออเพื่อนก็ล่วงอีกโอ้โหตอนนี้ชุลมุนนัวมาก <laughs> เอาไงดีเอาไงดีไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่า อ่าเรียบร้อย ไปอย่างน้อยก็ไปเก็บกล่องเพื่อนก่อนแล้วกันนะ มาเก็บกล่องเพื่อนก่อน อยู่ข้างบนนี้ปะวะอย่าเพิ่งลงมานะเว้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง octane ตึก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 กูยิงก่อนละ โอ้ยมันยิงแม่นว่ะ หายแล้วกู เติม
Recharging my shields.
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ มาแล้วมามากูเติมเกาะแล้วกูเติมเกาะแล้วมาแล้วลูกจ๋าขอซัดหน้าทีหลอกเล่นนี่แน่
Kill leader. Good choice.
<laughs> มัน cancel ได้ครับเวลากด finish อะมันกด cancel ได้โอเคเพื่อนเราอยู่ไหนวะ
Need to recharge my shields.
โอ้โหอยู่นี่เองไอเราก็ขึ้นไปสักข้างบนเลย
Respawn beacon here.
เออ โอเคเอ้ยแต่เราไม่ต้องชุบก็ได้มั้งเพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่คนเองอะ ลุยกับเพื่อนสองคนนี้ก็พอมั้ง
Healing up.
อยู่ข้าง บนใช่ไหม
Eyes are open though.
ขอแป๊บหนึ่งเติมเลือดก่อน โอเค
Patching myself up.
ข้างบนเดี๋ยวต้องเก็บของเฮ้ยนี่ไง อืมโดนโดนโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดเอาระเบิดไปกินแต่ไปไหน ไปไหน <laughs> โอเค จบสักทีนะรูปแบบเกมมันก็เป็นประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันเปิดจริงยังไงเราก็เจอกันอย่างแน่นอนอาจจะนำไป live stream ด้วยนะนะเอาโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ